และสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมเนี่ยได้เอารหัสเลเวลหนึ่งนะสร้างมาสดๆร้อนๆเลยนะครับเพื่อที่จะไปซื้อปืนนะครับแล้วก็มาฟาร์มนะครับมาดูซิว่าในคลิปเนี่ยผมจะฟาร์มไหวไหมนะครับสำหรับการใช้ปืนนะโอเคไปรับชมคลิปเลยฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับขอห้าร้อยไลค์ก็พอแล้วไม่เอาเยอะไปเลย REXIZ SHOP ร้านจำหน่ายไอดีไก่ตันเริ่มต้นเพียงแค่ หกสิบ บาทเท่านั้น แถมยังมีบริการกด game pass และกดผลปีศาจอีกด้วยนะครับ เช่น map BloxFruits King Legacy All Star Last Pirate และถ้าหากว่าใครเนี่ยสนใจอยากจะเติม Robux เนี่ยทางร้านนี่ก็มีเช่นกันนะครับ สามารถไปเติมกันได้เลย ส่วนลิงก์เนี่ยก็อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับจ้าเอ๋ตัวเองกำลังมองหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมล่ะตรงร้านนี้เลย LAWA BUX ร้านเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server สุดคุ้ม rate เจ็ด แถมยังมีบริการกด game pass และกดผลปีศาจ map ต่างๆ rate สิบ อีกด้วยนะ เช่น map BloxFruits King Legacy All Star Anime Fighter Shindo Life และ Anime Punching Simulator แถมยังมี Toy Code อีกด้วยนะ ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลย
戦えなかった二つが極まる二つが滅ぶる壊せる壊せない狂える狂えないあなたを汚すよ。揺れた歪んだ世界にただ僕は透き通って見えなくなって見つけないで。
เปิดคลิปมาเนี่ยคุณก็จะเห็นได้เลยนะครับว่ารหัสของผมในตอนเนี้ยอยู่ที่เลเวลหนึ่งแล้วก็มีเงินแค่ร้อยบาทนะครับและในตอนนี้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะตั้งชื่อไอตัวละครนี้ว่าอะไรดีขอตั้งมันว่าไอแช็กกี้แล้วกันนะครับและในตอนนี้นะครับผมเนี่ยก็เตรียมตัวที่จะซื้อเรือแล้วก็เดินทางไปดูนะครับว่าที่เกาะไหนมันขายปืนบ้างนะตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการเสกเรือออกมาแล้วน่าจะเป็นเรือฟรีนะครับเพราะตอนเนี้ยก็มีเงินอยู่แค่ร้อยเดียวจะเสกเรือสามร้อยก็ไม่ได้ด้วยนะครับเอาละมาในตอนนี้ก็ต้องเดินทางไปที่เกาะบาร์กี้ก่อนเลยละกันเพราะเกาะบาร์กี้เนี่ยมันมีกล่องเพชรเกิดนะครับบนเกาะนั้นคือถ้าเราออกเซิร์ฟเข้าใหม่ออกเซิร์ฟเข้าใหม่เนี่ยเราก็จะสามารถเก็บกล่องเพชรได้แล้วก็ทำเงินจากกล่องเพชรนั้นได้เยอะนะครับเพราะงั้นก็ขอเดินทางไปที่เกาะบาร์กี้ก่อนเลยละกันจะได้มีเงินในการซื้อปืนมาฟาร์มนั่นเองนะครับก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางมาไม่นานมากนักนะครับในที่สุดเนี่ยก็มาถึงเกาะบาร์กี้แล้วแล้วกล่องเพชรเนี่ยก็เกิดพอดีนะครับเมื่อเก็บกล่องเพชรเสร็จแล้วเนี่ยข้างบนสะพานนี้ก็จะมีกล่องทองอยู่ด้วยนะครับเพราะงั้นเราเนี่ยจะเก็บเฉพาะไอ้สองกล่องนี้ก็พอแล้วนะครับบนสะพานกับข้างล่างตรงนั้นนะเป็นกล่องเพชรกับกล่องทองนะครับใช่ไหมครับตัดภาพมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนนี้บักแช็กกี้เนี่ยก็มีเงินอยู่ที่ สองหมื่น เป็นที่เรียบร้อยละจากนั้นผมก็ได้ทำการเดินลงมานะครับเพื่อที่จะมาซื้อเรืออีกรอบหนึ่งนะแล้วก็เดินทางไปที่เกาะมารินฟอร์ดนั่นเองเพราะบนเกาะมารินฟอร์ดเนี่ยมันมีที่ขายปืนนะครับแล้วก็เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะโหดด้วยนะบนเกาะมารินฟอร์ดเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเงินของเราจะพอไหมนะครับในที่สุดเนี่ยผมก็เดินทางมาถึงเกาะมารินฟอร์ดสักทีนะครับใช้ระยะเวลาในการเดินทางค่อนข้างที่จะนานเลยนะนานโคตรๆเลยแหละนะครับเพราะว่าเรือที่เราใช้เนี่ยมันเป็นเรือฟรีนะครับและเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยก็ไม่รอช้าเลยนะที่จะขึ้นมาดูนะครับว่า cannon เนี่ยมันขายเท่าไหร่สรุปก็คือขาย หนึ่งแสนโอ้โหโคตรแพงเลยนะครับผมก็เลยทำการกดไปดูที่สองนะครับสรุปก็คือขาย หกหมื่นห้าพัน ก็ยังแพงเหมือนเดิมนั่นแหละพอกดมาดูอันแรกนะครับปรากฏว่าขายอยู่ที่ ส สามหมื่น นะครับก็แพงเหมือนเดิมนะครับเพราะเงินในตอนนี้เรามีอยู่แค่ สองหมื่น นะเพราะฉะนั้นก็กลับไปที่เกาะกลางแล้วกันนะครับเพราะเกาะกลางเนี่ยมันมีที่ขายปืนอยู่เหมือนกันนะครับโอเคเดินทางไปที่เกาะกลางก่อนเลยละกันเมื่อถึงเกาะกลางแล้วเนี่ยผมก็ไม่รอช้าเลยนะครับที่จะรีบขึ้นมาบนเกาะนะเพราะว่าในตอนนี้อยากจะซื้อปืนแล้วก็ไปฟาร์มแล้วนะครับตั้งแต่ผมเริ่มเข้าเกมนี้มานะครับก็นับได้ว่าสิบนาทีแล้วนะก็ยังไม่ได้เริ่มฟาร์มเลยนะครับมัวแต่เก็บเงินแล้วก็หาที่ซื้อปืนอยู่นั่นแหละนะครับเอาล่ะหวังว่าครั้งนี้จะได้ฟาร์มแล้วนะครับเมื่อมาถึงกันแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาที่ซื้อปืนก่อนเลยละกันในตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเจอเป็นที่เรียบร้อยละก็ขายกับไอพ่อหนุ่มหัวฟ้านี่แหละนะครับผมก็ได้ทำการยืนมองอยู่สักครู่หนึ่งนะครับและในที่สุดเนี่ยก็ได้ตัดสินใจซื้ออันสุดท้ายไปนะครับเพราะว่าอันไหนแพงสุดก็คือแรงสุดนั่นแหละนะครับอยู่ในราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับไม่แพงมากนักก็ได้ลองใช้ skill ดูสักนิดหนึ่งนะครับก็รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนลูกซองพกนะครับลูกซองสั้นนั่นแหละแต่ชื่อมันชื่อ flintlock นะครับโอเคป่ะเดี๋ยวเราเนี่ยมาซื้ออีกอันหนึ่งเลยละกันนะครับก็เป็นหนังสติ๊กอันแรกนะครับซื้อไปเลยเมื่อผมลองซื้อหนังสติ๊กมาแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามันเนี่ยยิงเร็วมากๆนะครับยิงเร็วกว่าไอ้ flintlock เมื่อกี้อีกแต่ว่ารู้สึก damage จะน้อยกว่านะครับเอาล่ะมาดูที่สองดิอันที่สอง แปดพันนะครับว่าจะซื้อแหละจะซื้อไม่ได้โอ้โหเสียดายนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารีบไปฟาร์มเลยละกันนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะก่อนจะฟาร์มก็อย่าลืมเปลี่ยนปืนด้วยละกันนะครับเปลี่ยนเป็น flintlock คืนไปไปกันเลยเกาะแรกเมื่อเดินทางมาถึงเกาะแรกแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ผมจะทำเลยก็คือการ save นะครับเพราะว่าตอนเนี้ยผมได้ทำการ save อยู่ที่เกาะบาร์กี้นะถ้าลืม save ตรงนี้แล้วตายเนี่ยเกิดไกลมากแน่ๆแล้วเรือเราก็ช้าด้วยโอเคตอนนี้ก็มารับ quest ก่อนเลยนะครับแต่ว่าคุณดูสิผมลืมใส่คูณสองโอ้แม่เจ้าทำไงดีเอาเป็นว่าก็ขอฟาร์มชุดนี้เสร็จก่อนเลยแล้วกันนะครับแล้วคอยอตัดไปตอนที่ผมเนี่ยรู้สึกตัวแล้วก็ใส่คูณสองนะครับโอเคยิงเข้าไปตอนนี้ก็กำลังทดสอบ damage อยู่นะครับไม่รู้ว่า damage มันเท่าไหร่นะจริงๆมันก็มีที่บอก damage นั่นแหละแต่ว่าผมไม่ได้เปิดไง <laughs> ลืมนะครับโอเคเดี๋ยวก็คงจะเปิดแหละนะครับถ้าจำไม่ผิดนะใช่ป่าวะโอเคยิงไปก่อนเบื้อโอเคตอนนี้ก็รู้สึกตัวแล้วนะครับแล้วก็ทำการเปิดไปเป็นที่เรียบร้อย damage อยู่ที่ยี่สิบนะครับไม่ใช่แบบกระทบสองตัวนะต่อตัวนะครับต่อตัวละยี่สิบถือว่าแรงโคตรเลยนะครับถ้าการใช้หมัดฟาร์มเนี่ยมันจะเบากว่านี้นะประมาณ damage อยู่ที่ห้าหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดประมาณห้าถึงสิบนะครับแต่ว่าอันนี้อยู่ที่ยี่สิบเลยถือว่าใช้ได้นะครับแต่ว่าช้าไปหน่อยประมาณนั้นจากนั้นผมก็ได้ทำการลองรวมมอนแล้วก็ยิงในทีเดียวดูนะครับว่าจะไหวไหมนะครับสรุปก็คืออ่ากลัวมอนตีตายนะครับเลยยิงไม่โดนสักตัวแต่ตอนนี้รู้สึกจะโดนไปรอบหนึ่งสองรอบละโอเคก็ยิงต่อไปเรื่อยๆนะครับคือผมไม่รู้นะครับว่ามอนเป็นอะไรนะเดินตามเราสักครู่หนึ่งแล้วก็หยุดเดินนะครับไม่รู้มันเกิดจากอะไรจากนั้นผมก็ได้ใช้พลังชีวิตของผมนะครับในการฟาร์ม quest นี้นะครับ quest เดียวเนี่ยโคตรนานเลยโอ้โหนานเหลือเกินและนี่ก็เป็นมอนตัวสุดท้ายนะครับผมก็ได้ใช้กระสุนพระราชทานนะครับลากหัวคมๆไปแล้วผมเนี่ยก็ได้มาอัพ stat นะครับก็เป็นในเรื่องของกันเลยนะครับเล่นปืนทั้งเกมถ้าไปอัพหมัดขึ้นมาเนี่ยโดนด่าแน่ๆเลยยังไงก็ต้องอัพหมัดอยู่แล้วป่าวะเพราะว่าหมัดเนี่ยมันเป็นพลังงานของเรานะครับตอนนี้ก็น่าจะลอง damage นะครับ damage ก็อยู่ที่ยี่สิบเจ็ดก็ไม่ได้ถือว่าแรงใช่ไหมตัดภาพอีกทีนะครับคุณดูนี่สิตอนนี้ผมได้ทำการใส่โค้ดคูณสองเข้าไปเกือบหนึ่งชั่วโมงนะครับเอาจริงๆก็นับเป็นหนึ่งชั่วโมงได้เลยนะเพราะมันเป็นห้าสิบเก้าจุดเท่าไหร่ก็ไม่รู้อ่ะเกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับโอเคก็มาฟาร์มต่อนะผมก็ได้ทำการใช้ปืนเนี่ยลากหัวคมๆมอนไปนะครับก็ลากไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละดู damage นี่สิ แรงเหลือเกิน ยี่สิบแปด เมื่อกี้มันแค่ยี่สิบเจ็ดใช่ปะแล้วอยู่ดีมันกลายเป็นยี่สิบแปดเฉยเลยงงปะผมก็งง จากนั้นผมก็ได้ใช้เวลาทั้งหมดนะครับไปกับการฟาร์มบนเกาะนี้นะครับแนะนำว่าใครที่จะเล่นแบบผมนะอย่าหาทำนะครับแนะนำเอาหมัดไม่งั้นก็ซื้อโยรุมาฟาร์มดีๆดีกว่านะครับเพราะในตอนเนี้ยฟาร์มโคตรยากเลยผมบอกตรงๆและนี่ก็เป็นมอนตัวสุดท้ายนะครับที่ผมจะฟาร์มบนเกาะนี้ละนะขอออกจากเกาะนี้สักทีนะครับอยู่นานเกินไปละโอเคป่ะเราก็เดินทางต่อไปที่เกาะลิงเลยแล้วกันนะครับไปหาพวกพ้องของเรานะจิ๊กเกียงอ่ะลิงอ่ะเมื่อถึงกันแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ผมจะทำเลยทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับก็คือการกด save นี่แหละนะไม่งั้นเราก็ตายไปเกิดไกลอีกนะครับแล้วผมเนี่ยรู้สึกว่าบนเกาะนี้ก็ยังมีคนฟาร์มอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ได้ทำสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดนั่นก็คือการลากหัวคมใส่มอนนะครับที่เขากำลังฟาร์มโอ้โหโคตรชั่วเลยชีวิตนี้ไม่มีอะไรชั่วกว่านี้ละเอาล่ะจากนั้นผมก็ได้เดินขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมารับ quest นะก็กลัวเขาจะมาลากผมคมใส่เราคืนนั่นแหละครับก็เลยรีบรับ quest แล้วก็มาฟาร์มอีกฝั่งหนึ่งนะผมก็ได้ลองยิงลิงนะครับแล้วก็ลากมันลงน้ำดูนะยิงไม่โดนวะเอาไหมปึ๊บโอเคโดนละจากนั้นก็ได้ลากมันลงน้ำนะครับมีคนบอกว่าการที่เราลากลิงลงน้ำแล้วก็ฟาร์มในน้ำเนี่ยลิงมันจะตีแล้วไม่โดนนะครับแต่ผลที่ได้คือมันตีโดนโอ้โหถ้าลากลงมาเยอะกว่านี้คงจะโดนมันกระทืบตายอะเอาจริงๆจากนั้นผมก็ได้ทำการขึ้นมาบนบกนะครับแล้วก็เอาปืนเนี่ยลากหัวคมใส่ลิงนะครับเพื่อที่ให้ลิงเนี่ยมาติดริมสระนะครับพูดริมสระแล้วมันแบบแปลกๆไงไม่รู้ว่าแบบเสียริมสระเงี้ยแล้วเวลาเนี่ยก็ได้ล่วงเลยมาถึงสามสิบปีนะครับเวอร์เวอร์นะฮะแต่ว่าตอนนี้เลเวลสามสิบละนะครับผมเนี่ยก็ได้ทำการเปิด stat ขึ้นมาแล้วก็อัพเป็นในเรื่องของ defense นะครับเพราะว่าในตอนนี้รู้สึกว่าเลือดเราจะน้อยเกินไปละแล้วได้เปิดเข็มทิศขึ้นมานะครับเพื่อที่จะหาจุดฟาร์มต่อไปอ่ะจริงๆไม่ต้องเปิดก็น่าจะรู้แหละนะครับว่าคือเกาะบาร์กี้นะในขณะที่ผมกำลังจะขึ้นไปสุ่มผลนะครับก็ได้เจอสิ่งที่เรียกว่าผลไม้ปีศาจนะครับไม่รู้ว่าใครมาทิ้งไว้ก็ขอรับประทานเข้าไปเลยละกันนะครับนี่กินเข้าไปก็เป็นผลบาร์กี้อีกละไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับทุกครั้งที่ผมเล่นเกมเนี่ยแล้วมาเริ่มใหม่เนี่ยผมจะต้องกินผลบาร์กี้ตลอดเลยดวงดีจริงๆเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามอนที่มันใช้ดาบเนี่ยจะได้ตีเราไม่เข้านะและจากนั้นนะครับผมก็ได้เหลี่ยมคนดูนะครับโดยการที่ชวนแม่สาวน้อยนะครับขึ้นเรือของผมนะเพื่อที่จะเดินทางไปที่เกาะแฟรงกี้นั่นเองเพราะในตอนนี้รู้สึกว่าขี้เกียจที่จะฟาร์มแบบธรรมดาแล้วนะครับขอรัดเวลหน่อยเลยแล้วกันนะครับเหลี่ยมๆเลยครับพี่น้องไปที่เกาะแฟรงกี้นะเพื่อที่จะไปตีมอนบนเกาะนั้นนะครับน่าจะไวกว่าการฟาร์มอยู่ที่เดิมและแน่นอนนะครับเมื่อเราขึ้นเกาะใหม่เนี่ยก็อย่าลืมเลยที่จะ save ไม่งั้นก็ตายนะครับโอเค save เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ได้สงสัยนะครับว่าไอ้ผลบากี้เนี่ยมันจะสามารถกันมอนได้ไหมสรุปก็คือกันไม่ได้ตายนะครับนี่แหละสิ่งที่เรียกว่าผลแยกส่วนนะครับเป็นไงแยกเป็นชิ้นๆเลยและที่ผลบากี้ไม่สามารถกันมอนที่ตีเราเมื่อกี้ได้ก็เพราะว่าเลเวลของเราเลเวลของมอนเนี่ยมันต่างกันอยู่โคตรที่จะเยอะเลยนะครับเป็นร้อยๆเลยอ่ะเออก็เลยสามารถตีเราเข้านะความซ่าของบักแช็กกี้เนี่ยก็ยังไม่หยุดเพียงเท่านี้นะครับมันเนี่ยก็ได้ทำการลองเอาปืนเนี่ยไปจี้หัวมอนดูนะครับโดยการลากหัวคมๆเลยนะอันนี้คือลากหัวจริงๆเลยนะแต่ว่าอ่าไอ้มอนเนี่ยมันก็ได้ทำการลากหัวกลับมาคืนนะครับด้วย skill ที่แรงกว่านะครับเป็นไงขาดไปอีกรอบหนึ่งสุดยอด จากนั้นผมก็เลยให้สาวน้อยเนี่ยทำการตีให้มอนเหลือเล็กน้อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะทำการฆ่ามันเองนะโอ้โหแล้วตอนนี้รู้สึกว่าจะเดือดมากเลยนะครับจะฆ่าได้ไหมโอเคฆ่าได้เกือบไปแล้วและตอนนี้ mastery และเลเวลของผมเนี่ยก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่มันก็ไม่ได้เยอะอะไรเวอร์วังขนาดนั้นเหมือนที่เราไปโลกสองโลกสามอย่างงี้นะครับแต่ว่ามันก็พอใช้ได้แหละนะโอเคป่ะก็ตัวต่อไปเลยแล้วกันนะครับและดูเหมือนว่า มอนเนี่ยจะตายนะครับเดี๋ยวไม่ได้ตีเลยในขณะที่เขากำลังช่วยเราอยู่นะครับผมก็ได้ทำการซนแล้วก็เอาปืนเนี่ยลองไปทิ่มมอนดูนะครับจนมอนเนี่ยเดินมาแล้วก็ใส่ skill ใส่ผมนะครับตายอีกรอบหนึ่งไม่น่าเลยโอเครอให้เขาตีเสร็จก่อนแล้วกันเราคอยเข้าไปตีนะครับไม่งั้นก็จะแบบเป็นอย่างเงี้ยต่อไปนะและในที่สุดนะครับผมเนี่ยก็จะได้มอนตัวที่สองไปที่เรียบร้อยละตีมาตั้งนานเพิ่งได้ตัวสองตัวโอ้โหตอนนี้เลเวลของผมเนี่ยก็อยู่ที่สี่สิบเก้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะกลับไปฟาร์มที่เกาะบากี้ละตอนแรกกะว่าจะฟาร์มที่เกาะนี้แหละแต่ว่ารู้สึกว่าเกาะนี้มันเถื่อนเกินไปละเพราะฉะนั้นก็กลับไปที่เกาะบากี้แล้วกันโดยที่ผมเนี่ยก็จะให้หนุ่มน้อยนะครับในการเปิดประตูแล้วก็พาผมไปที่เกาะบากี้นั่นเองนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ก็รอให้เขามาก่อนแล้วกันรู้สึกว่าจะมาอย่างวะมาหรือยังไหนอยู่ทางไหนนี่ไงมาละและเมื่อเขาเปิดประตูเนี่ยสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับเมื่อเขาเป็นผู้ใช้ประตูมือใหม่นะก็ได้ทำการเปิดประตูแล้วก็พาผมไปที่จุดที่ผมไม่อยากจะไปนะครับนั่นก็คือทะเลทรายไม่รู้พาผมมาทำไมนะครับและที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือพาผมมาอยู่บนยอดด้วยนะ สุดยอดไปเลยเอาล่ะเดี๋ยวเราเนี่ยลองให้เขาฝึกใช้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับจะได้กลับไปที่เกาะบากี้สักที <sighs> แน่นอนครับเมื่อมาถึงเกาะบากี้แล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ทำเลยนั่นก็คือการ save อย่าลืมล่ะอย่าลืมเอาล่ะจากนั้นผมก็ได้ทำการเดินมารับ quest ต่อเลยนะครับเพื่อที่จะฟาร์มที่เกาะนี้ต่อไปนะให้ถึงเลเวลเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนเกาะต่อไปเอ่อเกาะต่อไปนี่มันเลเวลเท่าไหร่วะเวลหกสิบหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับเกาะทะเลทรายนั่นแหละโอเคก็ขอฟาร์มสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมนะครับรับชมบรรยากาศในการฟาร์มนะว่ามันจะครื้นเครงขนาดไหนนะผมบอกเลยว่าโคตรที่จะครื้นเครงเลยนะครับ
อย่าได้เกลือดูดีเขาลากมันฟ้าด้วยทุกคนรัก
พี่ผมจะพามอนมาหา
ผม เฮ้ยอย่าเท่เฮ้ยเฮ้ย
และเมื่อฟาร์มที่เกาะบากี้ได้สักพักหนึ่งนะครับผมก็ได้ทำการมาที่เกาะมารินฟอร์ดเพื่อที่จะไปซื้อหนังสติ๊กนะครับเพราะหนังสติ๊กเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตีเร็วนะครับสองอันที่สองหนังสติ๊กสีทองเนี่ยเลยโอ้ย
ไม่มีตีให้ผม
damage สี่สิบหกเฮ้ยมันยิงเร็วมากเลย
ตั้งตั้งกระติกติดไม่สีอันที่สองมันอยู่นู่นสีทองมันอยู่ตรงเหนือขาวนู่น
ก็นั่นแหละก็ก็บอกอยู่
เกลี่ย
เอาสีทอง
พี่พี่ดูกันเนี่ย
<laughs>
ไอ้ยอย่าบุหรี่อย่าบุหรี่ไอ้
เออ
เฮ้ย
คนพันไหน ผมบอกแล้วว่าบรรยากาศในเกมขณะที่ผมกำลังฟาร์มเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรจะครื้นเครงเลยนะครับ
ตีเขา
อะไรอะไรสีทอง
หำ
อ๋อหำพี่ทองว่า
เอ้า
เฮ้ย
ทำไม
ไอเด็กเปรตต่อไปเกาะทรายอะเวลเท่าไหร่หกสิบห้า
เออไปหกร้อยหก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 สิบไปเลย
เกาะทรายเหรอโอเคเดี๋ยวผมไปดูให้ หกสิบหกสิบ
หกสิบ
NOOPER ใช้ปืนฟาร์มตึงๆกับไม่ใช่ปืนโง่ๆนี่ถือป่ะ
ไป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 ซื้อฮาคิเกาะดิ
เฮ้ยไม่ใช่ ห้ากิกต่อห้าหมื่น
สองหมื่นห้าก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับผมไม่สามารถซื้อฮาคิเกาะมาได้นะครับผมก็เลยกลับมาฟาร์มต่อนะครับให้มันเลเวลหกสิบสักทีจะได้ไปเกาะทะเลทรายนะครับในตอนนี้เนี่ยผมก็เลเวลหกสิบแล้วนะครับจากนั้นก็จะทำการเดินทางไปที่เกาะทะเลทรายเพื่อที่จะฟาร์มต่อเลยนะจะได้ไม่เสียเวลานะครับเพราะในคลิปเนี่ยผมกะว่าจะฟาร์มให้ถึงเลเวลเจ็ดสิบนะครับมาถึงแล้วเนี่ยก็ทำการ save ก่อนเลยนะครับเป็น step ของเรานะมาถึงก็ต้อง save อันดับแรกนะครับโอเคก็ต้องไปฟาร์มต่อนั่นเองนะครับในตอนนี้ก็ใช้เป็นในเรื่องของหนังสติ๊กไปก่อนนะครับตอนแรกผมกะว่าจะกลับไปใช้ปืนเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคิดไปคิดมาใช้หนังสติ๊กดีกว่านะครับจะได้ฟาร์มไวๆนะ
ออกมาเฉยเฮ้ยเร็วจะออกมา
ผลกังกัง
อ่า
เยสแบบมังกรว่ะตึงเกิน
ไอ้ NOOPER ไปฟาร์ม
เดี๋ยวอยู่ไหนมารับเร็วเอา
เอามาทำไมอ่ะมังกรยีนะเกียรติผลพระ
เออคนพระคนพระ
ยี่ผลบิ๊กมัมน่าเกลียด
ว่า คุณฟินิกซ์ คุณฟินิกซ์พี่
เรืออย่ามาน่าเกลียดไม่เอา
โอ้
หยอกมามามาอย่าคุณฟินิกซ์ คุณฟินิกซ์พี่เอาเปล่า ผมกองไว้ตรงนี้แล้วกันดิ
กระเดะ
หนีละ
ผมว่าเปลี่ยนของ
ไปเกาะ snowman
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนของอยู่ผมแม่งซื้ออะไรให้พี่ดูไม่หมดเลยผมเลยต้องกลับมาเปลี่ยนของ
คุณมีส่วนตัว
จากนั้นผมเนี่ยก็ได้เดินทางมาที่เกาะหิมะนะครับเพื่อที่มาซื้อฮาคิเกาะนั่นเองตอนแรกว่าจะซื้อแกปโปะด้วยแต่ว่าไม่เอาละกันนะครับเพราะว่าเงินของเราไม่พอแล้วผมเนี่ยก็ได้เดินทางมาที่เกาะกลางต่อเลยนะครับเพื่อที่จะกลับมาเปลี่ยนอาวุธนั่นเองนะครับเพราะในตอนเนี้ยรู้สึกว่าเบื่อหนังสติ๊กแล้วนะครับมันตีไวแต่ว่ามันช้านะครับมันไม่ค่อยแรงก็เลยกลับมาใช้ฟินล็อกเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะกลับไปฟาร์มให้ถึงเลเวลเจ็ดสิบนะครับอีกแค่สามเลเวลก็จะเจ็ดสิบแล้วนะครับจากนั้นผมก็ได้ทำการกลับมาฟาร์มต่อนะครับและเมื่อมอนตัวนี้ตายลงไปเลเวลของผมเนี่ยก็ขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับจนถึงเจ็ดสิบนะเยอะพอสมควรนะครับและในที่สุดเนี่ยคลิปนี้ก็เสร็จสักทีนะครับสำหรับการฟาร์มด้วยปืน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าอยากให้มี อี พี ต่อไปนะครับหรือว่าทำคลิปยาวกว่านี้ก็สามารถช่วยกันกดไลค์ให้ผมได้นะครับถ้าไลค์เยอะๆเนี่ยก็อาจจะทำให้มันยาวกว่านี้นะครับเพราะผมเนี่ยก็เริ่มเหนื่อยแล้วเหมือนกันนะโอเคสำหรับในวันนี้ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมจนจบนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ